สวัสดีครับผมมื้อนี้บ่มีงานเนาะโอ้เสียงดังฟังชัดรอบค่ำนะครับเนาะมื้อนี้ ก็มานำเสนอวิโก้นะครับผม อาการที่เจอตอนเช้าเนี่ยควันขาวควันสตาร์ทแล้วควันขาวปุ่มสังเกตได้รถผู้ใดเรียนแสนกว่าโลขึ้นหรือว่า200,000โลขึ้นนะที่ยิ่งแสนกว่าโลนี่ก็น่าจะไปแล้วนะ บางครั้งก็อยู่ใน200,000นะครับผมซีลหมวกวาล์วชอบหลุดชอบรั่วนะครับผมท่านี้ก็ มี เพจล่างประกอบหัวฉีดนะครับผมปรับน้ำหมอกน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับผมสวยๆขึ้นแท่นเพจ นะครับแล้วก็มีเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดใหม่นะครับโอลิงหัวฉีดใหม่แล้วก็แหวนไล่กลับใหม่ ตามด้วยเปลี่ยนซีลก้านวาล์วแล้วก็ตัวกดวาล์วเนาะมันจะมาเป็นชุดแบบนี้อันนี้คือชุดที่ผมแกะไปแล้วนะครับผม อันนี้ผมตัวอย่างไม่เบิ่งซื้อเป็นของ MRX เนาะ ก็ นึกภาพตามผมเนาะแต่อันนี้เป็นฝาสูบนะครับผมเป็นฝาสูบ หมุนลูกสูบขึ้นในสุดสูบหนึ่งกับสูบสี่ก็แก้สูบหนึ่งสูบสี่เสร็จแล้วก็หมุนสูบสองกับสูบสามขึ้นในสุดแล้วแก้สูบสองสูบสาม กดแผ่นล็อกเกือกมาออกนะครับผมดึงซีลเก่าออก แล้วก็ทำการ ใส่ซีลใหม่เข้าไปแล้วก็ใส่ตัวขอบหมวกวาล์วตัวนี้เข้าไปนะครับผมคนที่เรียนรถซิ่งหรือว่าวงการรถซิ่งเขาจะรู้นะครับผมเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้คือซีลเก่าลูกค้า นะครับผมนี่ ซีลมันจะหลวมนะครับผมหลวมอันนี้ผมดึงซีลเก่าอันนี้ผมแก้ไปแล้วนะครับผมนี่แก้ไปแล้วเอาผ่ายัดแบบลูกตู้การตกลงไปข้างล่างนะครับผมเนี่ย อันนี้กำลังทำความสะอาดหาซอ ถอดซีลเก่าออกเพื่อเราก็ใส่ตัวครอบซีลลงไปทับไปไม่ได้การใบซีลหลุดขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่เกลือมากลับเข้าไปด้วยเครื่องมือพิเศษนะครับผมสั่งขึ้นมาเองก็ได้นะครับผมตัวกดเป็นตัวกดวาล์วนะครับผมแบบนี้ นะครับผมนี่ลักษณะเหตุงานเราอยู่ประมาณนี้ ใส่เขาจะมีด้ามโยก กดลงไปแบบนี้นะครับผมนี่กดลงไปแบบนี้ เนี่ย ก็เดี๋ยวเกลือกมาหลุด ยกตัวอย่างให้เบิ้ง นี่ เกือบหลุดนะครับผมกดหลุดออกมาก็แก้ตามนั้นเลยอันนี้ผมอยากค้าหลุดไปเดี๋ยวมันจะหายนะครับผมอันนี้เป็นฝาสูบรถตู้ที่ลูกค้าพังเนาะ ควันขาวควันไหลนะครับผมในเคสดีทั้งหมดหลุดแน่นอนฝั่งไอเสียจะหลุดนะครับผมฝั่งไอเสียมันจะหลุดขึ้นมาเลยแล้วก็ซีลมันจะหลวมอันนี้เป็นการเปลี่ยนซีลก้านวาล์วโดยที่ไม่เปิดฝาสูบนะครับแล้วก็ แก้ซีลก้านวาล์วหลุดถาวรนะครับผมเนี่ยขาดล้าน%
ป้องกันเลย
นะครับป้องกันไว้เลยนะครับผมเนี่ย ก็ในรถที่เบิ้ลตัดระเบิดวีโก้เป็นทุกคันบางคนไปหลอนลือเทอร์โบบางคนไปหลอนแหวนหลวมบางคนไปหลอนโอ้หลายอย่างที่จริงซีลหมวกวาล์วหลุดพอหลุดน้ำมันมันก็ซึมเข้าไปในห้องเผาไหม้ที่วาล์วไอเสียพอสตาร์ทตอนเช้ามันก็บึ้ม บึ้มออกมาเป็นลูกรถผมคือควันขาวครับ ไปแก้เลยนะครับก็ซื้อไปแก้เองก็ได้นะครับมีขายแบงค์นะครับผมนี่ ซื้อไปแก้เองก็ได้นะครับผม บอกเลยว่าค่าแรงจะแพงกว่า ค่าซีลแน่นอน มันจะมีซีลให้1ชุดนะครับ 2 4 6 8 4 12 16 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวแก้ MRX นะครับผมแถมแหวนรองหัวฉีดแหวนอะไรครับพร้อม แต่ว่าไม่ผมแก้ละดีแล้วนะผมจะได้ service พวกแหวนรองหัวฉีด test หัวฉีด service เขาอะแรมแสน2แสนโลอะถ้าเป็นไปได้ก็เก็บเงินมาเลยตั้งแต่เช้าครับคำ ถ้าดึงบ่ออกก็เปลี่ยนทุก150,000มาเปลี่ยน timing ปุ๊บพอมันจะถอด timing เนี่ยมันก็จะเป็นค่าแรงที่เบาลงพี่ก็เข้ามาถอด timing แล้วก็แก้ซีลรูดให้ผมนะครับเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดพร้อมเลย test หัวฉีดพร้อมเลยโอ้จบ แพงแน่แต่ว่าสบายใจนะครับผม ตระกูล KD เนี่ยเป็นเบิดนะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นถ้วยวาล์วเดิมลูกค้านะผมเขียนไว้อยู่ แล้วก็จะล้างทำความสะอาดใส่ให้นี่วาล์วก็ถ้วยวาล์วอยู่เบอร์30ทับกันเมื่อไหร่นะเขียนไว้อันนี้เบอร์32เห็นปะเขาจะมีการตั้งระยะวาล์วของเขานะครับผมอันนี้ 32นะครับผมแต่ละถ้วยแต่บ่เท่ากัน
เร็วเกินไป 32
อันนี้ 32เมื่อกี้30เนาะนี่ 30ถ้วยวาล์วก็จะมีความหนาบ่เท่ากันห้ามสลับตำแหน่งกันนะครับผมบางคนเห็นบ่เป็นถอดมามั่วซั่วใส่เข้าไปเครื่องดังก็เก่างงนะครับผมนั่นแหละนี่
32 30
ปรึกษาช่างดีกว่าอันนี้บ่เป็นอ่ะอย่าไป search แบบผมบอกว่าแก้จักบาทลูกค้าก็ไป search เอาชุดแก้วาล์วตัวนี้มาแล้วก็บอกว่าโอ้สมีหนึ่ง นะครับผม ใจเขาใจเรานะครับผมบ่ว่ากันปรึกษากันได้นะครับ